จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแฟนของคุณตายไปก่อนแล้วโค้ชให้คุณทั้งเกม
เออ
ไปดูสิครับว่าคุณจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่า
บินล่อนเธอบินล่อน
แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่โจ้ด้วยนะครับ
นะโอ้ยเขาลงไปอีกแล้วโจ้ โอ้โจ้
เธอ
ไม่ไม่
บินล่อนเธอบินล่อน
บินลั่นอีกแล้ว อ๋อโจ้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 
เร็วเข้ามาในบ้านเร็ว
โจ้มีคนวิ่งตามฉันมาโจ้ โจ้มันมาแล้วโจ้โจ้ชุดมัมมี่ ฉันถึงในบ้านเลย
อะไรมันอยู่ในบ้านเหรอ
ใช่นะสิ
ทำเธอได้ไงวะขอบคุณมากไอ้หนุ่ม
โอ้โห
เรื่องราวหลังจากนี้นั่นก็คือเมื่อเจ๊กลับไปเกิดใหม่แล้วก็ตายอีกรอบนึง ตอนนี้ผมก็เล่นคนเดียว และตำแหน่งโค้ช ไอ จี แอล อบต อบจ สห อปพล ทั้งหมดตกอยู่ที่เจ๊ไปรับชมกันครับ
จะรู้จักไหมล่ะ
ยิงตู้ไหมโอ้ยิงตู้โอ้โห
มีบนอีกตัว
เธอก็ยิงขึ้นเพดานสิมันขึ้นไปไงอ่ะปีนไอ้นี่เหรอปีนหน้าต่างอ่ะโอ้เธอมันเสียดสีขนาดนี้ใครจะทนไหวไปเอามันดิแน่จริงอ่ะ โอ้ยโจ้ <laughs> เออมึงเสร็จกูแน่มึงเสร็จแน่ ว้าวโจ้เอาเลยจ้าเอ๋แบบบีไปเลยโจ้โจ้ อ้าวว้าวว้าวว้าว <laughs> จีทำไม จ้าอย่าตกจ้าโอ้ย โจ้จ้าจ้าจ้าอย่านะจ้านะนะโจ้เข้าบ้านนั้นน่ะเอามาดีเอามาดีโอ้โห กำลังมันเลยโอ้โหนอนอย่างนั้นเลยอ่ะ <laughs> ไปใหม่โจ้ไปใหม่ไม่ต้องหาเนตหรอกเธอมันแน่อยู่แล้วดิกระโดดยอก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 เอามันอ่ะ ว้าวโจ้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 
บอกแล้ว
กินยาโจ้
บอก
อย่าไปยอมอย่าไปยอมเธอออกเธอก็ตายเป็นเธอเธอไม่แค้นเหรอ
ไม่แค้น
แค้นสิแค้น
ไม่แค้น
แค้นเธอต้องเอามันนะเธอเห็นงามตูดมันแล้วเธอต้องจัดการ กางเกงแบบว้าวเจ้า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 เธอสลัดแต่ออกไปให้มันยิงทำไม
มันขึ้นเขาไปยิงได้พี่ต้องแต่เมียผมเขาอยากเห็นผมปีน
เธอมันแน่ไงเธอมันแน่มาตลอดไงนี่ถ้าเธอจัดการได้นี่เธอแบบโอ้โหเก็บเก็บได้ทั้ง stream เลยนะโอ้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 ว้าวเงี้ย โจเอาดิเอาว้ายโจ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  โจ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  โจ ลบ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  อ่ะเธอให้อภัยเธอเธอเธอออกจากตรงนี้ให้ได้เธอออกดิโจพอแล้วรีบไป
เล่งกูด้วยนะ
ให้มันรู้ไงว่าพี่กลับมาหาน้องแล้วนะอุ้ยมันมีรถว่ะ
นี่ไงมันอยู่นี่ไงรถเนี่ย ไม่ใช่ตัวนี้นะ
แล้วทำไมมันเงียบจังวะ
มันกำเนตอยู่ไง
มันนั่งสมาธิกันหรือไง เออเออไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนั้นตายยัง
ยังคนละตัว
จ้อมอยู่ชั้นหนึ่งฉันเห็นโผล่โผล่โผล่
ไม่มีแล้วอ่ะ
โหเสียใจว่ะเสียใจ โจ้โจ้ โจ้ อันแน่อันแน่ แอบ
ในห้องน้ำในห้องน้ำ
แอบซ่อนไอตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละเดี๋ยวดูกางเกงมันก็รู้ เธอทำอะไร เธอไปทับมองเหรอ
นี่เธอเห็นเปล่าเธอเห็นเปล่าเธอเห็นเปล่า
อุ้ยจ้อ อุ้ยจ้อเขาเป็นไรอ่ะเขาคันหูเหรออ๋อเขามีนกใช่ไหม
เห็นเปล่า
เธอยิงใบหูซ้ายใบหูขวาใบหูขวาเลย ฉันยิงหลอดไฟให้หลอดไฟแตก จ้าเอ๋เบบีเออเออไอ้นี่แหละไอ้ตัวนี้แหละไปรีบไปเจ้าหืมพูดได้แล้วดิพูดได้แล้ว แหม
เหนื่อยกันไหมฮะ